สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับผม บรรยากาศยามบ่ายจากวังปู่ปาริจิตนาคราชนะฮะ เมื่อเช้านี้คงจะเห็นในคลิปแล้วนะว่าเราเก็บเต็นท์ออกนะฮะ เนื่องจากว่ามีลมพายุพัดแรงนะครับผมนะฮะเต็นท์ก็เสียหายเนาะ โอ้ดอกแพงพวยบานมาก ได้ยินมาว่านายช่างใหญ่จะให้ย้ายลำโพง
ลำโพงไม่หนักโอ้ย
นะฮะ เข้าไปเก็บไว้ที่ตรงโดมนะคุณผู้ชมเพราะว่าตรงนี้มันเจอ
เราขึ้นไม่ได้
ทั้งฝนทั้งลมพายุเนาะนะครับผมนะครับ
เราขึ้นไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเราไม่ขึ้น
อ่ะทุกคนนะร่วมด้วยช่วยกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ยังไงก็
ไม่มันต้องสองคน
นะให้คุณผู้ชมเข้ามารับชมอย่างน้อย สักสี่นาทีนะครับถ้าท่านไม่มีเวลาดูจนจบนะครับ
ไม่เราจะขึ้นไปไหม
ขายมันสั่นอยู่นะจะไม่อยากเล่นของสูง เบิ้ง เสือ โอ้ยสุดยอดแล้วเสือมาแล้ว บอกว่ายกของหนักแล้วเรียกเลย พูนไปยกพูนอยู่พูนไปแก้นะโอ้ยบ่ได้บ่ได้จะขึ้นเด้อ เวลานั้นเปิดเสียงมันจะยินบ่เวลาที่เจ้ารับ
น้องมิวก็ได้เวียก บอก ก็ว่ามิดสลอยอยู่เฮ็ดที่สังว่ะหาแต่ลูกได้ข่อย
ไม่
ลูกก็หาแต่แม่แม่ฆ่าลูก
เขามีฝีมือเนาะ
โอ้
เป็นไงพี่น้องเรา
โอ้ เอาอันนี้ออก
โอเคไหมคะ โอ้โหหนักเหมือนกันนะคะเนี่ย
ยุ่ง
เออหนักเหมือนกันแต่แล้วสองคนก็ไม่หนักค่ะถ้าคนเดียวก็น่าจะไม่ไม่ไหวนะ เดี๋ยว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 เอาผ้าออกมา
เดี๋ยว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 
ถอดยังถอดปลั๊กออกยัง ถอดตรงถอดสาย
เพิ่นบ่ให้ปีนได้ผู้หญิง
ผู้หญิงมาได้ต้องรอผู้ชายตรงไหน
เพิ่นต้องรอคน มันเสียบตรงไหน ให้เพื่อนถอดเนื้อมันสิ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเด้อไหนไปยังเอาเดี๋ยวก่อนเด้อเขายังไม่ได้ถอดเลย
ขึ้นอะไรเพื่อนบอกให้ขึ้น
เอาถอดแล้วอ่ะไป ไป
โอ้ยเราก็ได้แล้วเอาแค่พอตัวเราก็พอ
โอ้ ใจในท้าเอโอ้ เอาดูนั่นเลยบ่แอน
มาภาษาภาษามา
ภาษาภาษาคนเดียวสิล่ะนี่นะ
มันมันมีที่จับมันมีที่จับ เออ
วัยรุ่นใจเย็นๆวัย
เออวัยรุ่นใจเย็น
ไป
รุ่น
เออเราเราไม่ที่จับนี่
ไป
ภาษาเขาก็ เยี่ยม
มาปุ๊กับพี่งั้นน่ะเอาอันบนนะปุ๊เอาอันบน ไม่ใช่อันบนหนักกว่าอันล่าง
ปุ๊ช่วยจำเลยนะ
บางอย่าง
ม่วงเอา
ปุ๊
ส้มอิน
บางอย่าง อันเล็กอาจจะหนัก
ม่วงม่วงอยู่บนส้มอยู่ล่าง
มันพอไปตั้งอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่บนล่างแล้วไง ม่วงเอา
อ่ะม่วงเอา
ส้มอิน
ส้มอินเอาส้มอิน
เออ เออจำส้มอินอย่างเดียวก็ได้
ส้มอินม่วงเอา ส้มมาพ่อพี่งั้นนะพ่อพี่ชื่ออิน โอ้โหอันนี้หนักว่ะ อันล่างที่ท้องกว่าเลยนะหนักเลย
ส้มอินนะส้มอินนะ
เออส้มอิน
ส้มอินส้มอิน
ได้ไม่ได้
ส่งมาทางนี้สองคนเลย
เนาะ
มามา มันไม่หนักหรอก
เฮ้ย ตอนถอดอ่ะอย่านะเขาบอกเขาลงก่อนนะถอดอ่ะ
จำไว้แล้ว
อ่ะตอนถอดอ่ะถอดเธอถอดสายเธอเธอดูไหมเธอถอดยังไงอ่ะ อะ เอาเหรอ
เขาจำภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันฉันไล่สายก่อนนะเธอจ๋า อันนี้สายบนเปล่า นี่สายเดี๋ยว อันนี้คือลำโพงใหญ่อย่าเพิ่งถอดนะถอดแล้วถอดมั่วหมดเลยนะพวกเรา ถอดไม่รู้จะถอดเลย
ไม่นั่นไงอันเนี้ย ส้มอินเนี่ยส้มอินคู่เนี้ยส้มอินเนี่ย
แล้วทำไมไม่ให้มันห้อยอยู่ในตัวมันล่ะ
เอายังไงยกไปแล้วนู่นนู่นนู่น
ถอดถอดอ่ะดิ
ไม่ยากก็ส้มอินจำส้มอิน
ม่วงเอา
ม่วงเอาส้มอิน
ส้มอินส้มอิน
เฮ้ยม่วงอินม่วงเอานั่นแหละ
ส้มอิน
จะพาเขาลงแล้วเนี่ย
ส้มอิน ม่วงเอาเดี๋ยวจะจำไม่ได้
มาลามง ลามง
อะไรลามุง
ลงมา
โอ้โห คำศัพท์จุกคนจำไม่รู้เรื่องเลยนะ
ไปไปรูนู้นหรือมารูนี้ รูนี้ดีกว่า
ลามง
ออกรูนี้ออกรูนี้
ลามง
เดี๋ยวคนที่ขยับไปก่อน
โอ้ย
โอ้เก่งมากคนเดียวเลยอะ เออ
ถ้าไม่เกรงใจอย่าแบกคนเดียวเลย
โอ้ แสดงว่าไม่แบกคนเดียว เกรงใจ งั้นเสือยังไม่ต้องไปเสือรอก่อน เวียนหัวตายแล้วเสือ ฮะ
ดีด เอ๊ะวันนี้กาแฟดีดทั้งวันเลยวันเนี้ย โอ้ดีดทั้งวันเลยนะวันเนี้ย
วันนี้สนุกแล้วลุงอะได้เล่นแล้วอะ
เออดีดดีด
มีความสุขแล้ว
กาแฟดีดแล้ว ไปดูนะไม่ตั้งตรงไหนนะทุกคน
ส้มอินเสือ
จะมาทุ่มองทุ่มอินเลย
เดี๋ยวจำไม่ได้ไง เสือให้ท่องไว้
อืม
ถึงกับหอบเลยงานนี้ กาแฟดีด
อืม
เสือไม่กินกาแฟนะ
เสือซูมจน
ได้ยินเสียงไหม
มาหลบฝนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะมาแล้วนะคะ
มาละมิ้วมาละมิ้วเรา มิ้ว
ได้
ขนาดก็เว้านะมี
ไปม้วนสายแล้วก็เข็นมาปลดล็อกล้อด้วย
ไม่จะดูว่ากี่นาทีแล้ว
เอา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 
เจ็ดกว่า
อาการแปลกๆนะวันนี้เนี่ย
อาการแปลกๆแล้ววันนี้ รู้สึกว่าจะใส่หัวใส่เอว ดูเดินดูเดินเอวดูเอว
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ ที พี Skin ที พี Coffee แล้วก็ ที พี Cocoa นะโปรเดือนนี้
นั่นลูกแล้ว
สาม ชิ้นราคาพิเศษฉลองเดือน มีนาคมนะฮะท่านใดสนใจก็ศูนย์ก็สอง
เออ
เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก นะครับ
อุ้ย